เข้าพรรษาสามเดือนเตือนใจจิตสิ่งมีพิษเหล้าบุหรี่หนีให้พ้นชนะตัวเองสุดเลิศประเสริฐคน ชนะตัวเองสุดเลิศประเสริฐคน จะหายจนสุขภาพดีสุขีเอ่ย สวัสดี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  ดี เพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook นี่คนผมสีเปลี่ยนสีนี่เขาทำอะไร ดูดิคุณผู้ชมดูนะ นี่เขาเรียกว่าการทำอะไรฮะป๋า
ซอยยา
ឆ្នាំ ซอย
โอ้
ยายาธรรมพุทธ
ซอยยา
ซอยยาสูบ
เออ
แบบโบราณนี่
ยาปลูกเองยาปลูกเอง
ยาปลูกเอง ยา
ไม่ฉีดยาฉีดอะไรธรรมชาติ
ไปได้ความรู้มาจากไหนนี่หยีเขาก็ นักสูบเหมือนกัน
ที่กระดิ่งนี่เนาะ
นัก สิงอมควัน ถ้าพูดตามภาษา
ติงกีก็ไม่ต้องกรำตะนับก็ไว้กระตีร
นี่ บ่
เออ
อันนี้เขาปลูกเองนะปลูกเองเขาก็หั่นเองซอยเองแบบโบราณนี่
ไม่หอกรำตะนับเตอทำไง ทำกันเองเลย
คนนี้ไม่ธรรมดาคนนี้ ประสบการณ์เขาเยอะ
อือ ซอยเองเลยเลย
แต่ว่ายังดันยากๆหน่อยนะน่าจะมีแผนว่าต้อง ต้องใหญ่ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งมันถึงจะเข้าแบบฟึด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  แต่ก็ไม่เป็นไรขณะนี้ก็ถือว่า มันไม่ได้หาดูง่ายๆการ ม้วนยา ฮะ นี่
ยาปลูกเอง
ยาเส้นปลูกเองใช้เอง
เองไม่
มีดเขาก็ดูว่า
มีจับผิด
เออ
มือมันตก
มันยังแน่นอยู่นะ
เป็นปี
บนพุมพำพุมพำอยู่ไหนปลูกอยู่ตรงไหน
หนู ทายย่อละอลง
อ๋อ โอ้เอา
บ้าน
<laughs> เขาว่าเสียงทางนี้คือใคร
น้อยของจืนประเตียนตามตัว
อันนี้น่าจะเป็นมเหสีโอ้ <laughs> อ้าว
แกะอันนี้ออก
เออเขาทางนี้เป็นฝ่ายแกะ
แกะกระดูกมันออก
แกะเอ่อก้านมันออก
เลยแบบทงละปี
เออก้าน นี่เป็นสามีภรรยาผู้สูงอายุคนหนึ่งนะนี่ อุตส่าห์ เป็นใบยาสูบที่ปลูกเองเขาชอบ ถ้าซื้อเขามันก็ จวยเขาเรียกอะไรจวย ตะนวลจวยมีไหมไม่มี
วีห่อกรำตะนับบ้านที่ไหน
เออ ทำเองก็คนเรามัน
เออ
ถ้าหยุดได้ก็ดีแต่มันหยุดไม่ได้มันก็ต้องประหยัดหน่อยทำเองใช้เอง
ไม่เป็นไรเราปลูกเองไม่ไม่เป็นตาผิดหรอก
ซื้อเขาก็มีแต่สารพิษถ้าปลูกเองก็ใส่ขี้ไก่โอ้โหขี้ไก่มันฉุน
ใจพี่วัวอย่างเดียว
บ่
อืมธรรมชาติอะไร
นี่เขาอยู่ปลายนานี่ชีวิตที่ มีสระน้ำมีปลามีอะไรก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนี่นี่ปลาเขาเยอะแยะเลย
นี่ตายอยู่ห้องไป
ฮะ อยู่บ้านไร่ปลายนามีเสียงนกเสียงกาทางนู้น นู่น อยู่ในกระท่อม เขามีเครื่องมือของเขาอยู่หลายอย่างนะนี่ เออ เอาเป็นว่า และเวลาตากนี่ตากกี่วัน ปีไง เขาว่าสองวันภาษาเขมร <laughs> ปีไง ปีไงก็คือสองวัน ตากแล้วก็ เอาไปทำอะไรเอาไปต้มหรือ <laughs> เอาไป เออ เนี่ยเสียงดังแซ่บแซ่บแซ่บ
มัน อย่าเพียอย่าเพิ่งมันโต
เออ
นี่ทายยัวเดิมเวียน้อยเตือนไป
ว่า
อ้อยก็เคย หน่อย
เอาละเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูตรงที่เขาปลูกหน่อย
น้องตัวทายอยู่
ตรงนี้มุมกระท่อม
อ๋อกำลัง
มีนกเขามันไม่ใช่นกเราด้วยมีนกคุ้มด้วยยะมีหลายอย่าง นี่ ห้องครัวเขาโอ้โหชนังล้วนแล้วแต่สุดยอด เราพามาดูหลังบ้านเขาที่เขาปลูกนะฮะคุณผู้ชม นี่ฮะมันจะใบหยิกๆเพราะว่าเขาใส่ปุ๋ยมันฉุน หลายต้นอยู่ก็ต้องทำ รั้วกั้น เอาพายแยงนี่แหละพายแยงทำไม่งั้น ไม่งั้นทำไมไม่งั้นก็ไก่มันก็ คุยเขี่ยหมดแล้วเนาะ แมนบ่แมน หญ้าหลายต้น ทำเองใช้เองขายได้ไหมล่ะขายได้ถ้าจะขาย แต่ไม่ทำขายทำเอาไว้ใช้เอง มีโอ่งเอาไว้ทำไมเอาไว้รถเหรอเนาะ เอาละครับขอบคุณสำหรับท่านผู้มีเกียรติเพื่อนๆทาง YouTube ทาง Facebook เอาแค่นี้ก่อนนี่อะไร ใบสูบยาจ้า ตานตานตานตาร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 ัน